ต่อจากนี้เป็นการบรรยายธรรมะโดยพระอาจารย์ Bhuriwattano ภิกขุ หรือหลวงพี่หมอประจำวัดท่าประชุมบ้านดอนดูอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่น ขอเรียนเชิญสาธุชนทุกท่านสดับรับฟังได้ณบัดนี้
วันพระที่ผ่านมา เป็นวันสำคัญ ทางพระพุทธศาสนาอีกวันหนึ่งคือวันอัฐมีบูชา วันแรมแปดค่ำเดือนหก เป็นวันถวายพระเพลิง พระพุทธสรีระหลังจากพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้วแปดวัน ก็คือแปดวันหลังจากวัน วิสาขบูชานั่นเอง วันอัฐมีบูชาเป็นวันหนึ่งในสี่ของวันสำคัญ ของชาวพุทธร่วมกับวันวิสาขบูชา มาฆบูชา อาสาฬหบูชา เป็นวันที่มีการเวียนเทียนเป็นประเพณี ธรรมะที่สำคัญของวันอัฐมีบูชา อย่างหนึ่งคือธรรมะที่เกี่ยวกับความไม่ประมาท ทุกครั้งที่เราทำวัดสวดมนต์จะมีบท ที่เรียกว่าอภิณหปัจจเวกขณ์ธรรมะที่พึงพิจารณาอยู่เนืองๆ เพื่อละสาเหตุแห่งความประมาท ก็คือห้าสิ่งที่เราจะต้องคิดพระพุทธองค์ทรง แนะนำให้พระสาวกของพระองค์ คำนึงถึงอยู่ตลอดเวลาอยู่เป็นเนืองๆอยู่เรื่อยๆ เพื่อที่จะ มีความไม่ประมาทหรือมีสติอยู่ตลอดเวลา ข้อที่หนึ่ง ชราธรรมตา ก็คือความเข้าใจว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดา และไม่มัวเมาในความหนุ่มสาว ข้อที่สองพยาธิธรรมตา เข้าใจว่าเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ไม่มัวเมาในความไม่มีโรค ข้อที่สามมรณะธรรมตา คือเรามีความตายเป็นธรรมดา ไม่มัวเมาในการใช้ชีวิต ที่สี่ปิยวินาภาวตาคือความเข้าใจว่าเราต้องพลัดพรากจากของรักทั้งสิ้น และไม่มัวเมายึดติดผูกพันกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง และคนใดคนหนึ่ง และข้อที่ห้า กัมมัสสกตาคือเข้าใจว่าเรามีกรรมเป็นของตนเอง เมื่อเราทำดี ดี ทำชั่วชั่วนี่คือห้าสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงตรัส แนะนำว่าพระสาวกพึงที่จะ คำนึงถึงอยู่เป็นเนืองๆ เป็นบทที่เรานำมาสวดในการทำวัดทุกวันทุกวันทุกวัน เพื่อให้เรามี จิตใจที่รู้ซึ้งมีปัญญา เข้าถึงธรรมนี้ก็จะ พบความจริงนะ ที่เราจะพบแน่นอนในชีวิตของเรา ซึ่งมีอยู่ห้าประการ คือหนึ่งเกิดจริง สองแก่จริง สามเจ็บจริง สี่ตายจริง ห้าพลัดพรากจากกันจริง เมื่อเรารู้ว่ามีความแก่เป็นธรรมดา เราก็จะไม่หลงคิดไปว่าเราตอนนี้เรายังเป็นมีอายุน้อยๆอยู่เนี่ย เรามีเวลาเหลือเฟือ แล้วก็มีความประมาทในการใช้ชีวิต เราจะคิดว่าจริงๆแล้วเราไม่รู้หรอกว่าวันตายของเราจะเป็นเมื่อไหร่ ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม ถึงอายุน้อยก็ตายได้ อายุมากก็ตายได้ ความตาย ที่ไม่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุ แล้วอีกอย่างนึงก็คือว่าถึงเราจะอายุน้อยๆตอนนี้ในที่สุดเราก็ต้องอายุมาก คือการมีอายุมากการแก่การชราเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดา แล้วเมื่อเราแก่แล้วเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถทำหลายสิ่งหลายอย่างได้เหมือนเหมือนที่เรายังมีกำลังมีแรงอยู่ตอนอายุน้อยๆ ดังนั้นเราก็จะไม่ประมาทมีสติในการ ตั้งใจที่จะทำสิ่งที่ควรจะทำ ไม่ผัดวันประกันพรุ่ง มาพูดอยู่เสมอว่าเวลาที่เหมาะสมแก่การปฏิบัติธรรมคือเดี๋ยวนี้ที่นี่เดี๋ยวนี้ นั่นคือการมีชราธรรมตา การเข้าถึงชราธรรมตา การรู้ว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดา พยาธิธรรมตา คือการเจ็บป่วยเป็นธรรมดา ข้อนี้อาตมารู้ดีมาก ครับ การที่ไม่ไม่สบายเป็นโรคพาร์กินสันนี่ เตือนอยู่ทุกวันเลยว่าว่าการเจ็บไข้การป่วยเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาของคนเราแล้วก็ไม่มีใครสามารถจะหนีมันพ้นได้แล้วก็ไม่ไม่มีใครที่จะ รู้ได้ว่าเราจะไม่สบายเมื่อไหร่อะไรความเจ็บไข้ได้ป่วยจะเกิดขึ้นแก่เรา ดังนั้นเมื่อเราแข็งแรงอยู่ เราก็ไม่ควรจะหลงระเริงประมาทในความแข็งร่างกายที่แข็งแรงนั้น รู้ว่าสักวันหนึ่งเดี๋ยวร่างกายที่ตอนนี้สามารถวิ่งเดินเหินทำอะไรได้อย่างอย่างสะดวกสบายไม่รู้สึกทุกข์ไม่รู้สึกเจ็บปวดอะไร มันจะมีวันสักวันหนึ่งที่เราทำอะไรไม่ได้ทำอะไรก็เหนื่อย แล้วก็เคลื่อนไหวได้ไม่สะดวกวันนั้นจะมาถึงดังนั้นเมื่อร่างกายยังแข็งแรงอยู่ก็มีสติทำในสิ่งที่ควรจะทำและสิ่งหนึ่งที่ควรทำย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่าการปฏิบัติธรรมควรจะปฏิบัติเมื่อเรายังมีร่างกายแข็งแรงอยู่ และเมื่อเรายังยังมีอายุน้อยๆอยู่นั่นแหละเป็นเวลาที่เราควรจะเริ่มปฏิบัติธรรมแต่ก็ ย้ำนะครับว่าไม่ไม่ไม่สายเกินไป ไม่ว่ากัลยาณมิตรจะมีอายุเท่าไหร่ ก็วันนี้เดี๋ยวนี้ณที่นี้ก็เป็นเวลาที่ดีที่สุดเป็นที่ที่เหมาะที่สุดที่จะเริ่มปฏิบัติธรรมถ้ายังไม่เริ่ม มรณะธรรมตาก็คือการตายที่เป็นเรื่องที่ธรรมดา ทำให้เราไม่มัวเมาในการใช้ชีวิตใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท ซึ่งการใช้ชีวิตโดยความไม่ประมาทเป็นการพูดแบบหนึ่งของคำว่าการใช้ชีวิตอย่างมีสติสัมปชัญญะนั่นเอง เป็นคำเดียวกันเลยไม่ประมาทกับสติ สติก็คือการ รู้ ระลึกได้ ระลึกได้คือไม่ประมาทไม่เผลอคิดไปว่าเรามีเวลาเหลือเฟือ ไม่เผลอคิดว่าเราจะแข็งแรงอย่างนี้ตลอดไปไม่เผลอว่าเราจะมีร่างกายที่สดชื่นแจ่มใสเป็นหนุ่มเป็นสาวตลอดไป ปิยวินาภวตาก็คือรู้ว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของที่เรารักทั้งสิ้น อันนี้เป็นเรื่องที่ธรรมดาเหมือนกันแต่เราปกติเราจะไม่คิดอย่างนี้เมื่อเรารักสิ่งใดเมื่อเรามีความ หวงแหนสิ่งใด เราก็จะผูกพันยึดมั่นติดติดมั่นกับมัน จนลืมไปว่าการที่เนื่องจากทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอนิจจังมีความไม่เที่ยง ในที่สุดการพลัดพรากก็เป็นเรื่องที่ธรรมดามากๆจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน และเมื่อเกิดขึ้นถ้าเราไม่มีสติเราประมาทไปเมื่อความพลัดพรากเกิดขึ้นเราก็จะมีความทุกข์มากๆทุกข์มหาศาลทุกข์ทน ทรมานแต่ถ้าเรามีความเข้าใจอยู่เป็นเนืองๆว่าเราต้องพลัดพรากจากของที่เรารักทั้งสิ้นเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้นเราก็อาจจะมีความ เสียใจแต่เราจะไม่มีความทุกข์ใจ และข้อที่ห้าข้อสุดท้ายที่พระองค์สอนเป็นส่วนหนึ่งของธรรมที่พึงพิจารณาอยู่เนืองๆเพื่อละสาเหตุแห่งความประมาทก็คือ กรรมสกตาคือเรามีกรรมเป็นของตนเอง รู้ในกฎแห่งกรรมรู้ว่าเมื่อทำดีสิ่งที่ดีก็จะเกิดขึ้นแก่เรา ทำชั่ว สิ่งที่ชั่วก็จะเกิดขึ้นแก่เราเป็นวิบากเป็นผลของกรรม นั้นอย่างแน่นอนไม่มีใครมาแก้กรรมให้เราได้ไม่มีใครมาลบกรรมให้เราได้ วิธีเดียวที่จะทำให้ผลแห่งกรรมนี้เจือจางก็คือการทำกรรมดี ขึ้นมาเพื่อผ่านกับกรรมชั่วที่ที่ที่เกิดขึ้นมาแต่ว่ากรรมชั่วที่เราสร้างไว้ ในที่สุดวิบากกรรมก็จะเกิดขึ้น วิบากกรรมจะมีผลมากน้อยเพียงใดก็ขึ้นอยู่กับ ปัจจัยที่สลับซับซ้อนว่าถ้าเราทำกรรมดี มากๆวิบากกรรมชั่วที่เคยทำไว้ ก็อาจจะเบาบางลงไปได้บ้าง เอาละครับ วันนี้ก็ใช้เวลามาพอสมควรแล้ว ขอให้กัลยาณมิตรถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นพระ ก็ทุกวันนะครับเราเป็นพุทธบริษัท เราก็สามารถทำตาม คำแนะนำของพระพุทธเจ้าให้คำนึงถึงความจริงแท้ที่เราจะพบอย่างแน่นอน ในชีวิตของเราห้าประการ คือ แก่จริง เจ็บจริง ตายจริง พลัดพรากจากกันจริง และกฎแห่งกรรม เป็นความจริง ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านมีชีวิต ที่มีสติเป็นกุญแจ ไขชีวิต มีสติอยู่ในใจอยู่ตลอดเวลา มีความไม่ประมาทอยู่ตลอดเวลาและมีสุขภาพแข็งแรงมีสติปัญญาได้พบความสุขสงบสันติที่มนุษย์เราเพิ่งจะได้พบ เอวัง
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ